รักษากิ่วลมกิ่วคอหมา นายสุรศักดิ์สุพรรณพงศ์ผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษากิ่วลมกิ่วคอหมาค่ะ รางวัลถัดไปโล่รางวัลฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่1โครงการส่งน้ำรักษากิ่วลมกิ่วคอหมา นายทองเด่นสุภาพหัวหน้าฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่1ลำดับถัดไปพิธีมอบประกาศเกียรติบัตรการพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาให้แก่ข้าราชการและเจ้าหน้าที่ตามรายชื่อดังนี้ค่ะ ลำดับที่ 33 นายเกียงกิจแสงปัญญาหัวหน้าฝ่ายบริหารจัดการน้ำส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษาสำนักงานชลประทานที่2ลำดับที่ 34 นายสุรศักดิ์สุพรรณพงศ์ผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษากิ่วลมกิ่วคอหมา ลำดับที่ 35 นายวศินทร์ลีลาชินาเวศผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาแม่แตง ลำดับที่ 36 นายสมบัติสมล่าหัวหน้าฝ่ายวิศวกรรมโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาแม่ลาว ลำดับที่ 37 นายทองเด่นสุภาพหัวหน้าฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่ 1ลำดับที่ 38 นายสัมพันธ์เจ้ากลดีช่างฝีมือสนามช.3ลำดับที่ 39 นายบุญลือศรีชมพูช่างฝีมือสนามช.3ลำดับที่ 40 นายเสาแก้วศรีเมืองพนักงานชลประทานบ.2ลำดับที่ 41 นายนพดลชมภูใบพนักงานเครื่องจักรกล ลำดับที่ 42 นายน้อมชมภูใบพนักงานเครื่องจักรกล
ยินดีด้วยครับ
และลำดับสุดท้ายค่ะ ลำดับที่ 43 นายดนุเดชบุญยืน นายช่างชลประทาน
เชิญครับ
ขอเสียงตบมือให้กับโครงการที่ได้รับรางวัลด้วยค่ะ